สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาออกหมายใหม่นะครับ หมายที่พามาวันนี้ก็ เป็นหมายของนะครับ ทำการบ้านตอนเช้าเสร็จก็พามาออกหมายตอนเย็นครับ มาลองดูกันครับว่าจะมีตัวไหมนะครับ เหยื่อที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นกบยางตัวใหม่นะครับ หมายนี้ดูแล้วไม่น่าจะมีตัวครับเพราะว่าย้ำไปหลายไม้แล้วครับ เดี๋ยวลองไปดูหมายข้างหน้าต่อครับ ภาพหมายถัดมานะครับ หมายนี้ก็สวยอยู่นะครับเป็น ข้างตะข้างบนก็มีผักตบนะครับ แล้วก็มีร่มด้วยเดี๋ยว หมายนี้น่าจะมีตัวอยู่ครับ มาลองดูกันครับว่าจะมีตัวไหมครับ โอ้ ไม่โดนครับ ไม่โดนครับกัดไม่โดนเดี๋ยว เมื่อกี้นี้เห็น เห็นมันจมครับ โห ตกใจเลยครับกัดยังดีนะครับกัดไม่โดนเดี๋ยวเรามาลองซ้ำกันดูครับจะกัดอีกไหม เดี๋ยวขยับมุมกล้องก่อนนะครับ ไม่กัดแล้วครับ โหเสียดายมากเลยครับ <laughs> คิดว่าโดนแล้วครับที่ไหนได้สายสลิงหนักครับ ก็เลย มันเลยทำให้เหมือนปลามันลากไปครับ เดี๋ยวไปดูหมายข้างหน้าต่อครับหมายนี้กัดไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองซ้ำ หมายที่ เออวันนั้นที่ปลาขยับกันครับวันที่เหยื่อขาดครับ มาลองซ้ำกันดูครับว่าจะกัดไหมครับวันนี้ ก็มาลองดูนะครับ เมื่อวานนี้ก็มาซ้ำแล้วนะครับ ก็ไม่มีอาการนะครับ เราจะมาลองซ้ำดูครับ วันนี้จะได้ตัวไหมครับ ก็เย็นแล้วนะครับ หลังจากตีมาสักพักนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันครับ เรามาสรุปผลงานกันนะครับ วันนี้กัดหนึ่งตัวครับ ผมว่าแล้วครับว่ามันต้องกัดแน่ๆครับ หมายสวยมาก ก็ผิดผิดที่ผมนี่แหละครับ ที่ยังไม่ได้เช็คครับ คิดว่าไอ้ปลามันดึงสายไปครับ ที่ไหนได้เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ครับ ก็เลยวัดเลยครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ เสียดายมากเลยครับ แล้วก็พอมาตีซ้ำนี้ตรงวันนั้นที่ขยับนะครับ ก็ไม่มีอาการอะไรเลยครับ วันนี้ก็เย็นแล้วนะครับว่าขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ